ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปรีซีซั่นแสนสุข ห้าสิ่งที่เห็นจากการซ้อมของแมนยูครั้งล่าสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่น โดยพวกเขาเก็บชัยชนะได้หมดพร้อมกับโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรู แน่นอนว่าสิ่งนี้สร้างความหวั่นให้กับสาวกเรดอาร์มี่สำหรับฤดูกาลใหม่ที่ใกล้จะเปิดฉากในช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้ ทัพผีแดงลงเล่นเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้รอบชิง เอฟ เอ ครับที่สนามเวมบลีย์แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างต่อเนื่องในแมตช์อุ่นเครื่องด้วยการชนะลีดส์ยูไนเต็ดโอลิมปิกลียงและอาร์เซนอลแถมยังไม่เสียประตูเลย อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกหลายแมตช์แต่ที่น่าจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของพวกเขาก็คงจะเป็นแมตช์พบราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สำหรับการซ้อมล่าสุดของเรดเดวิลพวกเขามีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นก็คืออองเดโอนาน่าในทวารฝีมือเยี่ยมที่เพิ่งคว้าตัวมาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานโดยในแมตช์รับแข้งเกมต่อไปพวกเขาจะพบกับเร็กซ์แฮมซึ่งงานนี้เอริค เทน ฮากคงจะได้ลองใช้นักเตะดาวรุ่งลงสนามอีกแน่นอน มีหลายสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับการซ้อมครั้งนี้ของปีศาจแดงส่วนจะมีเรื่องอะไรเด่นบ้างต้องลองไปพิจารณากัน หนึ่ง โอนาน่าเริ่มซ้อมเต็มสูบนายทวารชาวแคเมรูนเพิ่งจะมาร่วมทัพกับแมนยูไนเต็ดโดยเจ้าตัวได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากเพื่อนร่วมสังกัดใหม่แน่นอนว่าโอนาน่าจะได้รับบทบาทมือหนึ่งแทนที่ดาบิดเดคยาที่อำลาต้นสังกัดหลังหมดสัญญา โอนาน่าเป็นนายทวารที่เทนฮากชื่นชอบอย่างมากและสามารถเล่นได้เข้ากับปรัชญาที่เขาต้องการโดยเฉพาะการใช้เท้าที่ยอดเยี่ยมไม่ต่างอะไรกับการใช้มือนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาได้มาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด สำหรับการลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทัพปีศาจแดงเจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่จะทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้ายให้กับสโมสรและเชื่อว่าเทนฮากคงจะใช้งานเขาในฐานะหนึ่งในแข้งคีย์แมนของทีม สอง สปิริตพุ่งสูงปรี๊ดหลายครั้งที่แฟนบอลจะได้ยินเรื่องราวมากมายที่ไม่ค่อยราบรื่นในช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นซึ่งอาจจะมาจากสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่ค่อยดีหรือปัญหาภายในทีมที่ยังไม่รับการแก้ไข แต่ไม่มีเรื่องเหล่านั้นเลยในทัพปีศาจแดงที่สำคัญสปิริตในทีมยังพุ่งสูงปรี๊ดด้วย แน่นอนว่าพวกเขามีหลายอย่างที่จำเป็นต้องแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องอนาคตของนักเตะภายในทีมแต่นั่นเป็นเรื่องภายในและไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องนำมาเปิดเผยจนทำให้ทีมเสียกำลังใจ ส่วนในช่วงการฝึกซ้อมครั้งนี้สิ่งที่น่าประทับใจก็คือเหล่านักเตะแมนยูรวมทั้งเทนฮากต่างหัวเราะกันอย่างสนุกสนานซึ่งต้องบอกเลยว่าอารมณ์แบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆสำหรับนายใหญ่ชาวดัตช์ สาม เมาส์ขอแจมฟรีคิก ทุกๆสโมสรต้องมีการซ้อมหลายแบบและหนึ่งในนั้นก็คือการซ้อมยิงฟรีคิกโดยปกติแล้วแมนยูไนเต็ดจะมีมือปืนที่ทำหน้าที่นี้ก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ดและบรูโน่ เฟร์นันเดส ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเห็นดร.แรชชี่และกัปตันทีมคนใหม่ฝึกซ้อมจังหวะเล่นลูกตั้งเตะเนื่องจากทั้งสองคนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ประโยชน์จากจังหวะแบบนี้เพื่อสร้างโอกาสและยิงประตู อย่างไรก็ตามตอนนี้ทีมมีสมาชิกใหม่นั่นก็คือเมสันเมาท์ซึ่งเขาก็พร้อมที่จะแบกรับหน้าที่นี้เช่นกันโดยเขาแสดงให้แรชฟอร์ดกับเฟร์นันเดสได้เห็นความยอดเยี่ยมในเรื่องนี้แล้วและนั่นหมายความว่าในฤดูกาลใหม่แมนยูจะมีตัวเลือกในการเล่นลูกตั้งเตะเพิ่มขึ้น สี่ เฮนเดอร์สันยังอยู่ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในทวารอนาคตไกลทีมชาติอังกฤษถูกส่งตัวไปเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบยืมตัวเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีกว่านั่งจับเจ้าอยู่ในซุ้มมานั่งสำรอง ปัจจุบันดีนเฮนเดอร์สันหวนกลับมายังต้นสังกัดแม่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังคาดว่าจะได้ย้ายทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนักเตะยังแสดงความเป็นมืออาชีพด้วยการอยู่ในขุมกำลังผีแดงต่อไปในช่วงปรีซีซั่นทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางได้เป็นมือหนึ่งของทีม กระนั้นฟอเรสต์ยังคงคาดหวังที่เซ็นสัญญากับเฮนเดอร์สันซึ่งค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ที่สำคัญพวกเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเหลือแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น ห้า โอกาสของผู้เล่นอย่างอะไร แมนยูได้ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ค่อนข้างลงตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเทนฮากชื่นชอบการเลือกผู้เล่นแบบผสมผสานในการลงสนามโดยนักเตะดาวรุ่งหลายคนซึ่งบางคนถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวมีความหวังที่จะได้แสดงผลงานในช่วงปรีซีซั่นเพื่อโอกาสได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ ฟาคุโด เปเยสตรีเป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้นโดยดาวรุ่งชาวอุรุกวัยยังคงมองเห็นโอกาสที่จะได้ลงสนามกับทีมขณะที่ดอนนี่ ฟานเดอเบกก็เป็นอีกรายที่ทำผลงานได้ดีในช่วงปรีซีซั่นและมีโอกาสที่จะได้สอดแทรกอยู่ในทีมเช่นกัน สำหรับในกรณีของฟานเดอเบกอาจจะต้องรีดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้มากที่สุดเหมือนกับที่เขาแสดงให้เห็นต้องอยู่กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมซึ่งตอนนั้นเทนฮากยังกุมบังเหียน ถ้าหากเขาทำได้บอกเลยว่าการได้เป็นตัวจริงก็อยู่แค่เอื้อม ที่เด็ดน้องใหม่ลีกทูห้าประเด็นหลังเกมเล็กซ์แฮมคว้าชัยเหนือทีมเด็กแมนยูเกมอุ่นเกือก เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเร็กซ์แฮมทีมน้องใหม่ของลีกทูที่มีไรอันเรโนดาราดังเป็นเจ้าของร่วม อย่างไรก็ตามเกมนี้นักเตะเกือบทุกคนของปีศาจแดงเป็นพวกที่มาจากทีมเยาวชนมีเพียงจอห์นนี่อีแวนส์ที่ถือเป็นแข้งรุ่นเก่าซึ่งได้ลงเล่นต่อจากเกมอุ่นแข้งที่ชนะลียงหนึ่งต่อศูนย์ภายหลังทีมเซ็นสัญญาด้วยเป็นระยะเวลาสั้นๆโดยสาเหตุเป็นเพราะแมนเต็ดเก็บชุดใหญ่เอาไว้เจอกับเรอัลมาดริดที่จะเตะกันในวันถัดไปนั่นเอง ส่วนคนที่คุมแมนเต็ดที่ข้างสนามก็ไม่ใช่เอริค เทน ฮากแต่เป็นทาวิสบินเนียนกุนซือทีมระดับเยาวชนของสโมสรถึงกระนั้นเทนฮากก็มาชมเกมนี้ในสนามเช่นกันซึ่งเกมนี้จบลงด้วยชัยชนะสามต่อหนึ่งของฝั่งเร็กซ์แฮมและมันก็มีเรื่องให้พูดถึงในระดับหนึ่งด้วย ที่เด็ดลูกโด่งทั้งสามประตูของเร็กซ์แฮมแทบจะมีจุดเริ่มต้นจากลูกโด่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกแรกที่เลียมแม็กอันลินเดนคอสบอลเข้ามาจากด้านข้างก่อนจะจบด้วยการทำประตูของเอลเลียตลี และลูกที่สองของอารอนเอ็ดเวิร์ดจอร์จที่เริ่มจากการทุ่มไกล ขณะที่ลูกสามของเร็กซ์แฮมก็มาจากการครอสจากทางด้านซ้ายของจาคอบเมนดี้แล้วจบที่การยิงของซามูเอลดาวบี้โดยนอกจากสามช็อตนี้ยังมีอีกหลายครั้งที่ลูกโด่งของเร็กซ์แฮมสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของแมนยูไนเต็ดได้พอตัว ข่าวไม่ดีของเร็กซ์แฮม นี่นับเป็นชัยชนะนัดที่สามจากการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องสี่นัดในการปรีซีซั่นหนนี้ของเร็กซ์แฮมซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับการเตรียมลงเล่นฟุตบอลอาชีพแต่มันก็มีข่าวร้ายในระดับหนึ่งเพราะพอมันลินกองหน้าตัวเก่งของทีมมีจังหวะกระแทกกับนาธานบิชอปผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดจนโดนถอดออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่สิบหก อาการของมันลินดูน่าเป็นห่วงจนถึงขั้นที่ทีมแพทย์ต้องมีการให้ออกซิเจนกับเขาระหว่างทำการปฐมพยาบาลในสนามเลยโดยถึงแม้เขาจะเดินออกจากสนามเองได้แต่ก็ต้องตามดูกันว่าเขาจะมีอาการร้ายแรงหรือไม่และถ้าเร็กซ์แฮมอดใช้งานเขาแล้วนั้นมันก็คงเป็นข่าวร้ายอย่างมากเพราะซีซั่นก่อนมันลินทำประตูให้ทีมได้ถึงสี่สิบเจ็ดลูกจากการลงเล่นห้าสิบสามนัดในทุกรายการ กรรมการงานชุกเกินเกมอุ่นแข้ง ตามภาพจำของหลายคนนั้นเกมอุ่นเครื่องมักจะเป็นการเตะกันเบาๆจนทำให้ไม่ค่อยมีจังหวะปะทะกันแบบร้ายแรงซึ่งมันก็ส่งผลให้จะไม่มีการแจกใบเหลืองใบแดงมากเท่าไหร่ตามไปด้วยอย่างมากที่สุดก็อาจจะมีการแจกใบเหลืองสัก หนึ่งถึงสอง ใบ อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับการอุ่นเกือกนัดนี้เพราะกรรมการควักกระเป๋าแจกใบเหลืองถึงสี่ใบกับใบแดงอีกหนึ่งใบโดยฝั่งเร็กแฮมโดนไปสองใบเหลืองส่วนที่เหลือเป็นของแมนยูไนเต็ดซึ่งคนที่ได้รับใบแดงคือแดนกอกองหลังวัยสิบแปดปีที่ลงเล่นในฐานะกัปตันทีมของปีศาจแดงในนัดนี้ เด็กแมนยูไนเต็ดที่ดูดีสกอร์ที่ออกมาแบบนี้ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะนักเตะหลายคนของแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้น่าผิดหวังแต่มันก็ยังมีบางคนที่เล่นได้น่าประทับใจหนึ่งในนั้นหนีไม่พ้นมาร์คคูราโดแบ็คขวาชาวสเปนิชที่ทำประตูตีตื้นเป็นหนึ่งต่อสองให้กับทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก นอกจากนี้อัลบาโร เฟร์นันเดสแบ็กซ้ายจากสเปนก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ทำผลงานโดยรวมได้ดีโดยเขาเป็นคนผ่านบอลให้คูราโดทำประตูด้วยส่วนฮันนิบาลเมดบรีกองกลางดาวรุ่งก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ตัวป่วนช่วงท้ายเกมทางนี้ในช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมก็เกิดความวุ่นวายขึ้นแบบที่ไม่มีใครคาดคิดเพราะมีแฟนบอลนิรนามวิ่งลงมาในสนามโดยที่เขาไม่ได้สวมเสื้อเอาไว้ด้วยซึ่งมันก็ทำให้การแข่งขันต้องหยุดไปพักหนึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงตามมาแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นเพราะไม่มีใครรับประกันได้ว่าอนาคตทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเหมือนในครั้งนี้ซึ่งมันก็ทำให้บรรยากาศในเกมนี้ดูแย่โดยไม่จำเป็นทั้งที่มีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามถึงราว สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบแปด คน แย่หนักสองคนตัดเกรดแข้งแมนยูชุดเด็กพ่ายเร็กซ์แฮมเกมอุ่นเครื่อง แฟนๆเลดเดวิลมาเช็คฟอร์มบรรดาลูกกรอกขนองแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างไปดูกัน นาธานบิชอปสองคะแนน จากฟอร์มเกมนี้คงคลายข้อสงสัยได้แล้วว่าทำไมบิชอปถึงไม่เคยลงเฝ้าเสาให้แมนเต็ดเลยโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่โดนไล่ออกตั้งแต่ต้นเกมและสองประตูที่เสียไปก็มาจากการอ่านจังหวะลูกกลางอากาศไม่ดี อัลเบโร เฟร์นันเดส หก คะแนน ตอนที่สกอร์ยังเสมอกันเฟร์นันเดสเล่นได้อย่างมั่นใจ และท้ายครึ่งแรกก็ถวายพานให้คูราโดทำประตูไล่มา หนึ่งต่อสอง วิลฟิต สี่ คะแนน มีปัญหาในการรับมือกับลูกกลางอากาศจนเสีย สอง ประตูในช่วงครึ่งแรก จอห์นนี่ อีแวน สี่ คะแนน เป็นผลงานการเล่นที่ทำให้แฟนๆปีศาจแดงหวนนึกถึงสมัยที่เขาเคยอยู่กับทีมเมื่อนานมาแล้ว มาร์ค คูราโด หก คะแนน ดูเล่นได้นิ่ง ซึ่งประตูที่ทำได้ก็ถือว่าแข้งเลือดกระทิงดุสอดเข้าไปทำสกอร์ได้ดี แดนกอ ห้า คะแนน มีความกระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมกับเกม โชคร้ายที่โดนไล่ออกตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลัง โทบี้ คอนเยอร์ ห้า คะแนน มีบางจังหวะที่ผ่านบอลได้ดี และไม่เกรงกลัวความดุดันที่เร็กแฮมเล่นงานเข้าใส่ โชล่าชอเลติเล่ สี่ คะแนน แม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งถนัด แต่ผลงานเกมนี้น่าผิดหวัง ทั้งที่ผ่านเกมระดับลีกวันมาแล้ว ฮานิบาล เมดบี้ หก คะแนน เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของทีม พยายามครองบอลสร้างสรรค์เกมบุก แต่ก็ถูกผู้เล่นเร็กแฮมตามกัดไม่ปล่อย อีซักฮันเซนอาโรน สี่ คะแนน ไม่เฉียบคมเท่าไรหากเทียบจากสองเกมก่อนหน้านี้ และถูกเปลี่ยนตัวออกหลังเกมผ่านไปหนึ่งชั่วโมง โจฮูกิว สี่ คะแนน มีโอกาสทำประตูในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่อยู่ตัวคนเดียวบ่อยไป และยืนอยู่กับที่มากไป ตอนที่บอลอยู่ใกล้เขา ตัวสำรอง ลาเด็กวิเทค หก คะแนน เม็กซี่โอเยเดเล่ หก คะแนน ซอนนี่ อัลโจฟรี ห้า คะแนน ชาลีแม็กนิว ห้า คะแนน มาเตโอเคเคีย ห้า คะแนน วิลลี่แคมบาล่า ห้า คะแนน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ